สวัสดีครับเพื่อนสหายทุกท่านนะครับ วันนี้ อีกวันหนึ่ง ในช่องศิลาแลงเรคคอร์ด แต่ เคสนี้ ก็เปลี่ยน สไตล์มาเป็น ช่างซ่อมบำรุงนะครับ ขณะนี้ผมก็ไปรับ ถังน้ำจาก บ้านของลูกค้า เพื่อที่จะเอามาเชื่อมนะครับ มาถึงบ้านแล้วผมก็ยกลงใต้ต้นไม้เพราะชอบทำงานใต้ต้นไม้ ไม่ชอบทำงาน ในร้านที่มีหลังคา ผมชอบอยู่ใต้ต้นไม้ก็ มาถึงใต้ต้นไทรนะครับ ใต้ต้นไทรหลังบ้าน ผมก็เตรียมการ ลากเบาะออกมา เพื่อที่จะเอาถังของลูกค้า ลงมาเชื่อมนะครับ ขณะนี้ผมก็เริ่มเอาถังลงนะครับ วันนี้ก็ไปกับน้องแมงมุม ก็ได้ถอดฝาท้ายออก เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็ยกถังลงมา เอาลงมาบนเบาะนะครับเมื่อลงบนเบาะเสร็จแล้วก็เตรียมการแต่ถังใบนี้ มันค่อนข้างที่จะ สาหัสสากันพอสมควรเพราะว่าน่าจะลูกค้าน่าจะใช้หลายปี ตัวถังมันยังไม่เปราะนะครับแต่ตามขอบที่เกลียวนะครับ ทุกตัวเกลียวรู้สึกว่าจะหมดสภาพ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นงานหนักสำหรับผม ที่จะต้องเข้าไปเชื่อมในถังเลยนะครับ ซึ่งน้อยคนมากที่จะเข้าไปเชื่อมข้างใน แต่ถังนี้ยังไงก็ต้องเข้าเชื่อมเพราะว่ามันอาการดูสิครับมันสาหัสแบบเนี้ยใช้มือแกะแกะแกะก็หลุดแล้วแล้วพอดี มันรั่วที่เกลียวเพราะจะมันหนาเราจะเชื่อมเฉพาะข้างนอกก็ไม่ได้ เพราะผมจะไม่ทำงานแบบเขาเรียกอะไรแมวปกขี้นะครับผมจะต้องใช้ ความสามารถและเชื่อมให้ ลูกค้าแบบ ใช้ลืมกันไปเลยนะครับ นี่ผมก็เตรียมตัวที่จะนำเครื่องเชื่อมพลาสติกเข้าไป หล่อหลอมละลายเข้าไปในถังนะครับ แต่เพื่อนๆอย่าเลียนแบบนะครับเพราะ สิ่งนี้มันก็อันตรายพอสมควร เพราะว่ากลิ่นของพลาสติกนี้มันจะฟุ้งอยู่ในถังนะครับ เหม็นมากมันจะมีเชื้อมะเร็ง บ่อยๆก็ไม่ค่อยดีแต่งานนี้จำใจต้องทำจริงๆเพราะว่า มันเป็นอาการที่ สาหัสมากสำหรับถังใบนี้แต่ผมก็ต้อง ทำ โดยดีที่สุดแหละครับ เพื่อลูกค้า จ่ายเงินให้เราแล้วจะไม่รู้สึกว่า ไม่เสียดายเงินที่เขาเสียให้กับเรามา ผมก็ต้องทำให้ดีที่สุดที่ ทำได้ครับ พอนึกถึงใจเขาใจเรา ขณะนี้ผมก็กำลัง เขาเรียกว่า หลอมละลายคือเป่าไว้รอบๆก่อนเพื่อให้ พลาสติกนี่มันได้รับความร้อนมันจะยืดหยุ่น มันจะให้ตัว นะครับนี่ก็เป่าแบบ ไล่ๆความร้อนให้ทั่วๆก่อนที่จะลงน้ำยา นี่ก็เครื่องไม้เครื่องมือที่เอามาวางกองไว้ใต้ต้นไม้นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือ เฉพาะของการ เชื่อมพลาสติกโดยตรงก็มีหลายหลายอย่างนะครับมีทั้งหัวแรง มีทั้งแก๊ส มีทั้งเชื่อมแบบ ใช้ น้ำมัน เบนซินนะครับ แต่ขณะนี้ผมก็ใช้หัวแรงแต่หัวแรงก็ต้องใช้ หัวแรงที่วัตต์แรงๆนะครับ วัตต์น้อยๆก็ ใช้ไม่ดีนะครับ อย่างน้อยให้ได้สัก 1,000 วัตต์หรืออะไรเนี่ยครับ แรงๆหน่อย ก็กำลังไล่แล้วครับไล่เพื่อจะเอาน้ำยาเข้าไปหล่อหลอมให้เป็นเนื้อเดียวกัน นี่ขั้นตอนใช้หัวแรงนะครับก็จี้ให้มัน เป็นเนื้อเดียวนะครับ แต่เน้นนะครับเพื่อนๆอย่าเข้ามาเชื่อมในถัง โดยไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ามันอันตรายมาก ร้อนก็ร้อนเหม็นก็เหม็น เหม็นน้ำยาละครับน้ำยาของพลาสติกเนี่ยอาจจะ ส่งผลให้เป็น มะเร็งได้นะครับ นี่ผมกำลังอยู่ในถัง ก็เชื่อมก็จำใจต้องรีบเชื่อมนะครับ เพราะมีกลิ่นเหม็นมาก เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วก็ไล่นะครับไล่ ตกแต่ง เช็ค รอยรั่วเช็คตามด นี่ก็ผมก็กำลังไล่ เพื่อเก็บความเรียบร้อย เมื่อเชื่อมเสร็จแล้ว ถึงจะไม่ใช่หน้าที่แต่นี่ก็คือหน้าที่ของผมที่จะต้อง ล้างถังไปให้เขาเลยทีเดียวเพราะว่า ไหนๆเราก็เข้าอยู่ในถังแล้วเราก็จะต้อง เชื่อมเสร็จแล้วก็ล้างน้ำยา ล้างกลิ่น ขัดของที่มันเปื้อนๆอยู่เก่าๆในถังของลูกค้าเราก็ต้องขัดให้เขา เพราะไหนๆเราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วก็ทำความสะอาดให้ซะเลย นะครับ เพื่อไปหาลูกค้าก็จะได้เห็นเหมือนกับถังใหม่เลยครับ ก็ทำความสะอาดอยู่เสร็จแล้วก็ออกมา เชื่อมข้างนอก คราวนี้ก็แผลเดิมแต่เมื่อกี้นี่เชื่อมข้างใน นี่ก็มาเชื่อมข้างนอก เราก็ต้องใช้หัวแรงที่วัดสูงๆนะครับ ก็ไล่น้ำยาของเราเพื่อให้ไปชนกับน้ำยาเก่าที่เราเชื่อมข้างในเราก็ดันออกมาเพื่อเป็นเนื้อเดียวแต่มันไม่ทะลุออกมาข้างนอก หลังจากนั้นเราก็ใช้ข้างนอกเราก็ดันให้เข้าไปข้างในให้ไปน้ำยาไปประสานกับตัวข้างในที่เราเชื่อมอยู่เมื่อที่ผ่านมานี้ครับ ก็ใช้ระบบแบบนี้ แต่ตอนนี้ผมรู้สึก จะทนไม่ไหวก็เลย เอาผ้าคาดจมูกมาคาด แต่เมื่อคาดเสร็จแล้วก็รู้สึกหายใจไม่ออกก็ต้องปลดออกอีก แต่ต้องพยายามครับระวังพลาสติก มันเข้าในจมูกแล้ว มันจะไม่ค่อยส่งผลดีให้กับร่างกายเท่าไหร่ ก็ต้องใช้พัดลมดูดเอา ขณะนี้ผมก็กำลังเชื่อมต่อ ตัวเกลียวนะครับตัวเกลียว คือถังใบนี้ มันจะมีรูเกลียวอยู่ สามรูนะครับ รู้สึกสามรู ก็เสียหมดทั้ง3รูเลยครับ มันทำท่าจะหมดสภาพ แต่สำหรับตัวถังก็ยังเหนียวอยู่ ก็ไล่ใหม่นะครับเมื่อเสร็จแล้วก็ตรวจหา ตรงไหนไม่เรียบร้อย ก็เตรียมตอนนี้ผมก็เอาน้ำใส่แล้วนะครับใส่น้ำเช็ครั่ว รูข้างล่างเพราะว่ามันมีหลายรูเช็ครั่วอยู่ว่า เมื่อเราเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ย น้ำรั่วซึมอีกหรือเปล่า เช็คอยู่ เมื่อเช็คผ่านแล้ว ผมก็ต้องใช้ ไฟแก๊สมาไล่ทีไล่เพื่อหลอมละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับก็ใช้แก๊สไล่ นี่เป็นขั้นตอนสุดท้าย ไล่ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เมื่อมันละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นกับงานชิ้นนี้นะครับ นี่กำลังไล่อยู่นะครับ ไล่ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ไล่รอบๆที่เราเชื่อมทุกที่เราก็ต้องไล่นอกไล่ใน ประมาณนี้เป็นการเก็บงานครับ หากเพื่อนๆท่านใดถังรั่วก็ ทำเองได้ครับทำแบบนี้มันประหยัดหน่อย ดีกว่าเราไปซื้อถังใหม่ซื้อใหม่มันน่าจะหลายเงินอยู่ แต่เราเชื่อมเองเราทำเองอันนี้มันก็ลดต้นทุนใช้ได้อีกนานหลายสิบปีครับ น่าจะเป็นสิบสิบปี จบกับงานนี้เสร็จแล้วเตรียมส่งสวัสดีครับ